พัฒนาการตอนแรกคือต้องบอกเลยว่าน้องไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเพราะว่าส่วนตัวแม่เองอ่ะก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษด้วยก็เลยอยากหาอะไรที่สามารถที่จะช่วยให้น้องสื่อสารได้แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเป๋มากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ พูดร้องเต้นตามกล้าแสดงออกกล้าแบบมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะไปในวัยเดียวกันก็คือเหมือนแบบเขาจะพูดเยอะแล้วก็ <laughs> พูดเก่งกว่าแบบเพื่อนทั่วไปที่ตอนนี้ก็พาไปเข้าโรงเรียนแล้วค่ะคุณครูที่โรงเรียนนะคะก็ก็ชมมาว่าแบบน้องมีพัฒนาการดีมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราประทับใจคุณครูที่สอนค่ะเป็นครูต่างชาตินะคะก็เหมือนเรียนไปกับลูกค่ะเออก็ได้แบบก็ได้ภาษาไปกับลูกด้วยแล้วก็เรื่องกิจกรรมเรื่องการเรียนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเครียดมากจนเกินไปแล้วน้องพร้อมอะค่ะอยากมาที่นี่ตลอดเลยคือไม่เคยมีงอแงเลยนะคะ
ค่ะ
น้องชอบค่ะน้องชอบที่นี่มากเลยเพราะว่าคุณครูใจดีด้วยแล้วก็จะได้อะไรกลับบ้านติดไม้ติดมือไปอวดป๊าป๊าเขา Facebook ค่ะเรา search ว่าแบบอยากให้ลูกแบบเรียนภาษาอะไรเงี้ยค่ะก็เจอที่นี่เป็นเป็น choice แรกๆเลยก็เลยลองตัดสินใจเข้ามาค่ะ ในส่วนตัวแม่เองนะคะอยากให้ผู้ปกครองหลายๆท่านค่ะที่รู้สึกว่าอยากให้ลูกเก่งเรื่องภาษาการกล้าแสดงออกหรือว่ามีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะลองเอา Funtime เป็นทางเลือกหนึ่งในการตัดสินใจดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ